ทีนี้มาดูเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง ดูตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1374 กับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1375 สองมาตรานี้สำคัญนะครับ มาตรา 1374 เป็นเรื่องรบกวนการครอบครอง มาตรา 1375 เป็นเรื่องแย่งการครอบครอง นะครับมาดูเรื่องรบกวนการครอบครองก่อนสองมาตราสำคัญนะนักศึกษาพยายามทำความเข้าใจและอ่านเปรียบเทียบกันใน2มาตรานี้ ออกข้อสอบก็ดูด้วยมันจะไปเข้า 1374 หรือเข้า 1375 เป็นเรื่องรบกวนหรือเป็นเรื่องแย่ง นะครับออกข้อสอบมาบ่อยๆนักศึกษาก็มักจะเข้าใจผิด ดู 1374 ครับ ถ้าผู้ครอบครองถูกรบกวน ในการครอบครองทรัพย์สินเพราะมีผู้สอดเข้าเกี่ยวข้อง โดยมิชอบด้วยกฎหมาย ท่านว่าผู้ครอบครองมีสิทธิเดี๋ยวสิทธินะครับให้ปลดเปลื้องการรบกวนนั้นได้ ถ้าเป็นที่วิตกว่าจะมีการรบกวนอีกผู้ครอบครองจะขอต่อศาลให้สั่งห้ามก็ได้ นี่เป็นข้อความในมาตรา 1374 นะครับที่อาจารย์อ่านให้ฟังก็เพื่อจะให้นักศึกษาคุ้นกับตัวบทกฎหมาย นะครับเพราะเป็นมาตราสำคัญเราก็จะดึงเฉพาะมาตราสำคัญมาทำความเข้าใจกัน มาดูตัวแรกก่อนครับมาตัวคำว่ารบกวนก่อน อะไรเรียกว่ารบกวน รบกวนคือสอดเข้าไปเกี่ยวข้องโดยมิชอบด้วยกฎหมาย ยังไงเรียกว่าสอดครับคือเข้าไปกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใด ในทรัพย์สินของผู้อื่นนะครับทำให้ผู้ครอบครองหรือเจ้าของเขาเนี่ยครอบครองโดยไม่ปกติสุข นักศึกษาสังเกตนะครับคือเข้าไปกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใด เป็นการรบกวนมันจะต่างกับแย่งเดี๋ยวเราค่อยไปดูแย่งกันต่อไป นะรบกวนคือสอดเข้าไปเกี่ยวข้องคือเข้าไปกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดทำให้เจ้าของเขาครอบครองไม่ปกติสุข เรียกว่ารบกวน นะ สิทธิของผู้ครอบครองครับ ถ้าถูกรบกวน ผู้ครอบครองหรือเจ้าของเขามีสิทธิยังไง ข้อแรกเลยครับ มีสิทธิให้ปลดเปลื้องการรบกวนก็คือฟ้องขับไล่เข้าไปนะครับฟ้องไปเขามาเกี่ยวข้อง นะประการแรก ประการที่สองถ้าเป็นที่วิตกว่าจะยังมีการรบกวนต่อไปอีก นะเช่นในกอไก่แล้วเข้ามาบ่อยๆแล้วเข้ามา 2-3 หนแล้ว ก็ขอให้ศาลสั่งให้ในกอไก่ห้ามยุ่งเกี่ยวกับทรัพย์สินของเราอีกต่อไปนี่เรียกว่า สิทธิของผู้ครอบครอง นะครับ มีข้อสังเกตนะครับในเรื่องของสาธารณสมบัติของแผ่นดิน นะ นายกอไก่ไปบุกรุกที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินที่ป่าไม้ที่อะไรก็ได้นะครับเป็นที่ของหลวงเนี่ย ในระหว่างราษฎรด้วยกัน ผู้ครอบครองอยู่ก่อนมีสิทธิดีกว่าผู้อื่น เราคุยกันแล้วตอนต้นนะครับการครอบครองจะชอบไม่ชอบด้วยกฎหมายก็ได้สิทธิครอบครองขโมยมีสิทธิดีกว่าขโมยจำได้ไหมอาจารย์ได้คุยกันเมื่อกี้นี้ เพราะฉะนั้นที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินราษฎรเข้าไปครอบครองอยู่ราษฎรก็ได้สิทธิครอบครองนะครับ หมายความว่ายังไงหมายความในระหว่างราษฎรด้วยกันคนครอบครองอยู่ก่อนมีสิทธิดีกว่า เช่นนายกอไก่ไปครอบครองที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินอยู่5ไร่นายกอไข่มาแย่งการครอบครอง1ไร่ นายกอไก่มีสิทธิดีกว่าไปฟ้องขับไล่นายกอไข่ออกไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นในระหว่างราษฎรด้วยกันใครครอบครองอยู่ก่อนคนนั้นมีสิทธิดีกว่า แต่ ยกเป็นข้อต่อสู้กับรัฐไม่ได้หรือสู้กับหลวงไม่ได้ นะครับเห็นไหมนี่เป็นลักษณะพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง นะครับ และประการที่2ข้อสังเกตไม่มีบทกฎหมายให้อำนาจของราชการมารบกวนการครอบครองคนอื่นนะ ราชการก็รบกวนไม่ได้ครับราชการรบกวนราชการผิด ถ้าราชการจะไปทำอะไรในที่ดินของเอกชนก็ต้องไปโดยอาศัยอำนาจกฎหมาย นะครับจะไปทำประโยชน์หรือเอาที่ดินเข้ามาใช้ประโยชน์อะไรต้องอาศัยกฎหมายว่าด้วยการเวนคืนอะไรทั้งหลายก็แล้วแต่กรณี นะครับ นั่นคือเป็นเรื่องของการรบกวนการครอบครอง นะครับ ทีนี้ดูต่อไป ที่อาจารย์ทำความเข้าใจแต่ต้นในเรื่องของการแย่งนะครับบอกแล้วให้2ตัวนี้เอาให้ชัดนะครับ เรื่องการแย่งการครอบครอง อยู่ในมาตรา 1375 มีอยู่2วรรคนะครับ วรรคแรก ถ้าผู้ครอบครองถูกแย่งการครอบครองโดยมิชอบด้วยกฎหมายไซ ท่านว่าผู้ครอบครองมีสิทธิ์จะได้คืนซึ่งการครอบครอง อีกฝ่ายหนึ่ง เว้นแต่อีกฝ่ายหนึ่งจะมีสิทธิเหนือทรัพย์สินดีกว่าซึ่งจะเป็นเหตุ ให้เรียกคืนจากผู้ครอบครองได้นั่นคือวรรคหนึ่งนะครับ วรรคสองเป็นเรื่องการฟ้องเอาคืนซึ่งการครอบครอง การฟ้องเอาคืนซึ่งการครอบครองต้องฟ้องภายใน1 ปีนับแต่เวลาถูกแย่งการครอบครอง โอ้มาตรานี้แหละครับเป็นปัญหามากมายเป็นปัญหาในทางปฏิบัติ นะครับก่อนจะไปถึงปัญหานะดูคำว่าแย่งก่อน แย่งหมายความว่าอะไรแย่งหมายถึงเข้าไปยึดถือและหวงกันไม่ให้เจ้าของเข้ามาเกี่ยวข้อง ท่านต้องยึดถือแล้วหวงกันเนี่ยนะครับต้องสองอย่างนี้ประกอบกัน ยึดถือและหวงกันยึดถืออย่างเดียวไม่หวงกันไม่ถือว่าแย่ง นะครับเข้าไปหวงกันไม่ได้ยึดถือไม่ถือว่าแย่งนะครับ เข้าไปหวงกันยังไงท่านไปล้อมรั้วในที่ดินคนอื่นล้อมรั้วไว้เฉยๆหวงกันไหมหวงกันแต่ท่านไม่ได้เข้าไปยึดถือไม่แย่ง จะเป็นแย่งต้องยึดถือด้วยหวงกันด้วย นะจึงจะเรียกว่าแย่งต่างจากรบกวนนะครับรบกวนคือเข้าไปสอดเข้าไปเกี่ยวข้อง ไปกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดทำให้เขาครอบครองไม่ปกติสุขนั่นคือรบกวน แย่งต้องเข้าไปยึดถือบวกกับหวงกันทั้งสองอย่างไม่เจ้าของเข้ามาเกี่ยวข้องจึงเรียกว่าแย่ง นะครับ ทีนี้เมื่อมีการแย่งการครอบครองยึดถือหวงกันไม่เจ้าของมาเกี่ยวข้องแล้วนะครับผู้แย่งได้สิทธิครอบครองทันที ได้ทันทีนะครับนักศึกษาสังเกตไม่ต้องรอให้ถึงปีอะไรทั้งหลายนะท่านได้ทันทีตามมาตรา1367ที่เราคุยกันมาแล้ว ได้ทันทีนับแต่แย่ง นะ ทีนี้วรรคสองที่เราว่าเมื่อกี้นี้เข้าไปแย่งแล้วถ้าเจ้าของ ไม่มาฟ้องเอาคืนภายใน1 ปีเสียสิทธิ์นะครับท่านเอาคืนไม่ได้แล้ว นะต้องไปฟ้องเอาคืนภายใน1 ปีนะ ไม่ฟ้องเอาคืนภายใน1 ปีเสียสิทธิ์อันนี้แหละครับคือปัญหามากมายในประเทศเราโอ้โหมีปัญหาเยอะมาก นะกล่าวกันว่ามีหลายหมื่นรายในประเทศไทยปัญหาอย่างนี้คือ เจ้าของก็มีที่ดินมีนส3มีนส3กนสข้อ1อะไรสารพัดนี่แหละครับเป็นที่ดินมือเปล่าไม่มีกรรมสิทธิ์นี่นะแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ไปดูแล คนอื่นเข้ามาแย่งการครอบครองปีเดียวเสียสิทธิ์ทันที ท่านไปฟ้องเอาคืนไม่ได้แล้วไปฟ้องศาลยกแล้วครับแต่แพ้แล้วครับ นะเอาคืนไม่ได้แล้วนี่จึงเป็นปัญหามากในทางปฏิบัติคือมีการแย่งกันอยู่เจ้าของมีก็ถือนส3ถือไว้ถือไปครับ ในข้อเท็จจริงคือเราบอกแล้วการครอบครองอยู่ที่ตามข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงคนอื่นเขาแย่งไปแล้วเกิน1 ปีฟ้องเอาคืนไม่ได้แล้ว เห็นไหมนี่เป็นปัญหาทั้งประเทศเราเลยในปัจจุบันนี้ แล้วมันมีข้อสังเกตก็คือมันจะแตกต่างเรื่องแพ่งกับเรื่องอาญาต่างกันนะในทางแพ่งปีเดียวท่านฟ้องเอาคืนไม่ได้แล้ว เห็นไหมตาม1375วรรค2ในทางอาญา ท่านไปบุกรุกที่เขาท่านไปแย่งครอบครองท่านก็ผิดบุกรุกนะไปแย่งที่ดินเขาก็ผิดบุกรุกบุกรุกธรรมดาตามมาตราประมวลกฎหมายอาญามาตรา362นะครับอายุความ5 ปี นะครับถ้าเป็นบุกรุกลักษณะฉกรรจ์เช่นไปบุกรุกเวลากลางคืนอายุความ10 ปีไอ้พวกนั้นนะ ทางแพ่งปีเดียวท่านฟ้องก็คือไม่ได้แล้วทางอาญาอายุความหมด5 ปี อาญาท่านก็ยังติดคุกอยู่นะ ครับก็ยังฟ้องให้ท่านติดคุกได้อยู่ เจ้าของเอาที่ดินคืนไม่ได้แต่ว่าทำไม แต่คนแย่งจะฟ้องเอาคนแย่งเข้าคุกได้คนละเรื่องกันนะครับคนละกรณีเห็นไหมมันจึงเป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงในเรื่องการครอบครอง นะฟ้องก็ฟ้องไปอาญาก็ว่าไปทางแพ่งท่านเอาคืนไม่ได้แล้ว นี่เป็นข้อสังเกตแล้วก็มีปัญหามากในประเทศไทยปัญหาเรื่องนี้มีปัญหาจริงๆปัญหาเยอะมาก นักศึกษาชัดเจนนะครับเรื่องการแย่ง ทีนี้เราจะแย่งการครอบครองที่ว่า นะครับแย่งการครอบครองนะถ้าเราครอบครองโดยอาศัยสิทธิผู้อื่นเช่นเราไปเช่าอยู่ 100 ปีถ้าท่านไม่เปลี่ยนลักษณะการยึดถือที่เราคุยกันมาแล้วตามมาตรา1381นะ ท่านไม่บอกเขาว่าเราจะครอบครองในฐานะเจ้าของเป็นของตัวเองแล้วนะ ท่านถ้าไม่บอกเขาว่าท่านแย่ง ท่านไปเช่าเขาอยู่100 ปีท่านก็ไม่ได้อะไร ถ้าท่านบอกแล้วว่าแย่งหรือบอกไล่เขาออกไปแล้วไปเช่าที่นส3เขามาเก็บค่าเช่าไล่เขาออกจากไปพ้นปีหนึ่งเขาเอาคืนไม่ได้แล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้น จะถือว่าแย่งถ้าครอบครองโดยอาศัยสิทธิผู้อื่นเช่นไปเช่าเขาอยู่ก่อนต้องเปลี่ยนลักษณะแห่งการยึดถือเปลี่ยนเมื่อไหร่เริ่มนับหนึ่งเลย นับหนึ่งไปครบ1 ปีเจ้าของก็คืนไม่ได้ นะครับ นี่คือเรื่องของการแย่งนะ ถ้านักศึกษายังไม่เข้าใจอะไรอย่างไรนะครับยังมีปัญหาอะไรสงสัยอยู่ให้ไปอ่านในเอกสารหน่วยที่12ทบทวนสัก 2-3 รอบนะครับ ถ้าอาจารย์อธิบายนี้พอจะเข้าใจเราแล้วให้ไปอ่านทบทวน ในเวลาสั้นๆบางทีให้กระจ่าง 100% เลยก็เป็นเรื่องที่ยากนิดนึง นะครับ